สวัสดีครับ ท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ
สั่ง sort แล้วนะครับ ข้อมูลใน list นั้นนะครับ ก็จะ ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ข้อมูลต้นฉบับของเรานะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราก็ควรที่จะเก็บข้อมูลต้นฉบับเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ไม่ได้สนใจว่า ข้อมูลนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปหรือหรือว่าเราตั้งใจอยู่แล้วว่าให้มันเปลี่ยนนะครับเราก็สั่งได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมตั้งใจให้มันเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือผมก็สั่งเลยนะครับว่า ชื่อ list และ dot sort นะครับ แต่เป็นการ sort เฉยๆก่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูง่ายๆก่อนครับ คำสั่ง sort เฉยๆนะครับ มันก็จะทำการเรียงนะครับ จากน้อยนะครับ ไปหามากนะครับ วิธีการเรียงของมันนะครับ ก็ เรามีกระบี่นี้ใช่ไหมครับ เขาก็เรียงจากน้อยไปหามากก็หมายความว่าเรียงจาก A B C D ไปนะครับ แต่ว่าพอดีผมลอง test อย่างนี้ครับ ผมลอง test ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเรียงนะครับ มันจะเรียงยังไงครับ มันก็เรียงจากศูนย์ไปหนึ่งนะครับ อย่างนี้ครับ A A มาเลยมาก่อนนะครับ แล้วก็ ศูนย์นะครับ แล้วก็มีศูนย์ศูนย์อีกนะครับ เขาก็จะดูศูนย์เป็นหลักครับศูนย์นี้ก็ใหญ่กว่าศูนย์นี้ใช่ไหมฮะเขาก็จะเอาศูนย์ศูนย์มาก่อนนะฮะ ซึ่งศูนย์ก็ต้องมาก่อนตัวเลขครับ ก็จะเรียงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเลขที่ตามตามกัน เขาก็เรียงถูกแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ เขาก็มองถูกนะครับ เขามองว่าศูนย์ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เล็กกว่าก็ถือถัดไปนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นการเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ในการเรียง ของเจ้า list นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ เขาจะไม่ได้สนับสนุนการเรียงแบบ list list แบบ mix ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น list mix นะครับ ก็คืออย่างที่ในบทที่แล้วก่อนๆหน้านี้เราจะบอกว่ามันผสมกันอย่างนี้ได้ถูกต้องไหมครับ มัน มันผสมได้นะครับ แต่ว่ามันเรียงมันมันจะเรียงไม่ได้ครับ มันถูกผสมได้นะครับ แต่ว่าพอพอเราสั่งซอสจริง ๆ แล้วมันจะซอสไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในเวอร์ชันนี้เขายังไม่ รองรับการซอสแบบนี้นะครับ ครับเขาก็ไม่สามารถรองรับเวอร์ชันการ sort แบบนี้ครับ ในเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ เขาอาจจะรองรับนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เขาไม่ได้รองรับแบบนี้ครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้เขาอาจจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับเพราะเขานับจากตัวเลขนะครับ แต่เวอร์ชันนี้เขาไม่ได้รองรับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูกันในเรื่องของ เอ่อ ทัน reverse นะครับ ก็คือการย้อนนะครับ ในการย้อนนะครับ ของการในการย้อนของเขานะครับ เขาไม่ได้หมายความว่าเอ่อย้อนแบบ ปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เอ่อให้ดูผลรันดีกว่าครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ เราสังเกต จาก list ต้นทางนะครับ list ต้นแบบนะครับ list ต้นแบบเราคือห้า สี่นะครับหก หนึ่ง สาม สองใช่ไหมแต่พอทำการ reverse นะครับ name r นะครับให้ดูที่ name r นะครับ ในการ reverse เราคือจริงๆเราอาจจะตั้งใจว่าให้มัน reverse คือความหมายของเราอาจจะแบบว่า เรียงจากมากไปหาน้อยอะไรประมาณนั้นก็คืออาจจะอยากได้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มันก็หกอะไรประมาณนั้นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะประมาณนั้นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ reverse ของเขาก็คือเรียงจากหลังมาหน้านะครับถ้าสังเกตนะครับก็คือสองนะฮะ สาม หนึ่ง หก สี่ ห้านะสอง สาม หนึ่ง หก สี่ ห้า reverse ของเขา ครับก็เรียงจากหลังมาหน้านะครับไม่ใช่เรียงจาก หน้ามาหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับว่า ขออนุญาตปิดให้ดูปิดให้ดูนะครับการเรียงนะครับ อันนี้จะอธิบายได้ชัดเจนกว่านะครับ เพราะเป็นตัวเลขแต่อันนี้จะดูแล้วจะยากไปนิดนึงนะครับแต่ก็พอจะเข้าใจอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเข้าใจ concept เมื่อกี้นี้แล้วนะครับก็คือเรียงจากหลังมาหน้าเพราะงั้นตัวนี้ก็จะถูกขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ก็คือค่อยๆเรียนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผม run ตัวนี้ให้ดูเลยถ้าจะเข้าใจงงว่าอะไรแล้วก็ผมก็จะหาคำอธิบายตรงนี้ลำบากด้วยก็เลยให้ดูเป็นตัวเลขจะง่ายกว่านะครับก็ขออนุญาตอธิบายตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยอธิบายตรงนู้นนะครับ อธิบายตัวนี้ก่อนแล้วค่อยอธิบายตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว สักครู่นะครับ โอเค ตรงนี้ขออนุญาตอธิบายบรรทัดนี้นิดหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เรานะครับ ทำการ อย่างที่เราอธิบายตอนช่วงต้นแล้วเมื่อเราทำการซอสแล้วนะครับ ในการซอสนั่นนะครับเขาก็จะมีการเรียงลำดับนะครับข้อมูลใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมขออนุญาตรันให้ดูก่อนนะครับเราเดี๋ยวเราอธิบายกันนะครับ ข้อมูลต้นทางนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ name s ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเจ้าตัว ปัจจุบันนะครับพอเราสั่งคำสั่ง sort ตรงนี้ปุ๊บนะครับ list จะถูกเปลี่ยนถูกไหมครับเพราะงั้นข้อมูลบรรทัดนี้นะครับเราดูไม่ได้แล้วเราต้องไปดูข้อมูลที่เป็นผลรันนะครับ จากนั้นนะครับผมสั่งดูนะครับคำสั่งดู index นะครับใน list นะครับผมอยากจะรู้นะครับว่า ไอ เอ ศูนย์ เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่เขาก็ไปดูได้ให้นะครับใน name s นะครับ name s นะครับ s หนึ่ง ศูนย์ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็ไปดูต่อว่าเป็นตำแหน่งที่หนึ่งครับเราอยากจะรู้ตำแหน่งอะไรนะครับแล้วก็ จับเข้าไปครับสมมติว่าผมอยากจะรู้ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วเขาก็จะคืนค่าออกมาให้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ครับสอง สาม สี่ถูกต้องนะครับ ก็ในทางที่เหมือนกันเลยครับก็เขาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับในอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ในเจ้า reverse นะครับเขาก็สามารถทำได้เหมือนกัน name r นะครับ ส่วน name r นั้นเราจะดูอะไรครับสมมติเราอยากดู เอ หนึ่ง ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ครับ ก็เหมือนกันนะครับคือไม่ว่าคุณจะ reverse หรือ sort นะครับข้อมูลใน list ถูกเปลี่ยนนะครับถ้าเราสังเกตนะครับว่าข้อมูลต้นทางของ R นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอ reverse ปุ๊บ A เด้งไปอยู่ด้านหน้าเพราะงั้นผมถามผมถามว่า ผมถามว่า เอ หนึ่ง นะก็คือตัวสุดท้ายก็นับไปหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวสุดท้าย ก็เพื่อไว้ดู index ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต pause ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันนะครับในเรื่องของการ ซอสนะครับซึ่งเมื่อครู่นี้ผมยังไม่ได้อธิบายบรรทัดนี้นะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับในปกติแล้วนะครับซอสนะครับ มันจะเรียงข้อมูลนะครับจากน้อยไปหามากใช่ไหมครับทีนี้นะครับเเรานะครับ เพื่อให้ดูง่ายครับเมื่อกี้ผมแอบรันไปแล้วนะครับแล้วก็ มา ตรงนี้ครับ ให้ดูตรงนี้ครับให้ดูโค้ดที่บรรทัดนี้จะอ่านง่ายกว่านะครับ เราจะเรียงจากปกติเราจะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับซึ่งปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ pass ไม่ pass parameter อะไรไปเลยนะครับมันก็จะใช้ default นั้นเป็น false นะครับ parameter ที่ส่งไปแบบไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็คือ false แบบนี้ครับเขาก็จะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ซึ่ง name s ชื่อตรงนี้นะครับเขาเรียงจากน้อยไปหามากเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับ ใช้พารามิเตอร์ในทางกลับกันเราใช้พารามิเตอร์ true นะครับ เขาก็จะเรียงจากมากไปหาน้อย ซึ่งอันนี้จะตรงประเด็นจากที่เราต้องการเลยครับหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ ครับใช้ให้ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ reverse นะครับ มันเรียงจากหลังนะครับ แล้วเกิดเราถ้าเกิดเราต้องการเรียงค่านะครับ เราก็ต้องใช้ sort นะครับ sort จะใช้สำหรับการเรียงค่านะครับ ซึ่งเจ้า false นี่ก็คือจะเท่ากับตัวนี้ครับ เจ้า false นี่ก็คือจะเท่ากับ จะเท่ากับจะมีจะมีค่านะครับ จะมีค่าเท่ากับครับ sort ธรรมดาอย่างนี้ครับ ครับทำไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆลืมนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะขึ้นโค้ดให้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ขอ pause ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องข้างล่างต่อนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาต่อกันนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า sorted นะครับ sorted นะครับ sorted function นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น list นะครับ แต่ที่ผมเอามาไว้กับ list ณตรงนี้นะครับ คือผมต้องการที่จะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่า list เนี่ยเขาสามารถเรียกใช้ sort อย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเจ้า list นะครับ มาส่งเข้าไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ผมขออนุญาตเอาขึ้นไปนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนิดเดียวนะครับ เจ็บนิดเดียวนะครับ ดูแล้วจะเข้าใจนะครับว่ามันแตกต่างกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มผสมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ใช้ข้อข้อมูลเดียวกันนะครับไม่งั้นผมทำอย่างนี้ครับ โอเคเห็นจุดที่แตกต่างกันหรือยังครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นข้อมูลแบบว่า list นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็เป็น list อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ เราเป็น list อยู่แล้ว เราก็สามารถสั่ง method ของ list ได้เลยถูกต้องไหมครับ ว่าให้มัน sort จบนะครับ แต่อันนี้ครับ มันเป็นฟังก์ชันของ Python อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเรานะครับ ก็สามารถนะครับ เอา list list นี้นะครับ ยัดลงไปใน method ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ เขาทำมาทำไมครับ method นี้จริงๆนะครับ เขาทำงานนะครับ เหมือนกันเลยครับกับไอ้ฟังก์ชัน sort นะครับ แต่เขาทำมาให้กับพวกตัวแปรอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ list ใช้งานได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรแบบ sequence นะครับ string ก็ใช้กับฟังก์ชันนี้ได้ครับถ้าเป็นตัวแปร string เราก็ยัด string เข้าไปในก้อนนี้ได้เลยครับ เรายัด tuple อะไร เดี๋ยวไปเรียนกันนะครับ เรายัด list เข้าไปนะครับ อันนี้คือเรายัด list เข้าไปนะครับ เรายัด tuple เข้าไปได้ เรายัด dictionary เข้าไปได้ เรายัด set ได้ เราทำได้ทุกอย่างครับ แม้กระทั่งตัวแปรอื่นๆที่เราจะต้องการทำซ้ำนะครับ แต่ในตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาต เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะครับ ว่าผมจะสร้างตัวแปร list ขึ้นมาตัวแปรหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คือของเก่าของเราถูกต้องไหมครับ ที่เมื่อสักครู่ข้างบนเราเขียนมาอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมใช้ฟังก์ชันธรรมดาเลยครับ แล้วก็เอาตัวแปร list นะครับยัดเข้าไปในฟังก์ชัน sorted นะครับ ในฟังก์ชัน sorted ครับ จริงๆแล้วมันมีหรือไม่มีก็ได้ครับไอ้ช่องว่างนี้ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ใน ในฟังก์ชัน sorted ของเขานะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ เอาธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ระบุไม่ไม่ไม่ได้ระบุพารามิเตอร์อะไรเลยครับ เขาก็ทำงานเหมือนกับเจ้า sort ที่ไม่ระบุพารามิเตอร์ ก็คือเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ขออนุญาต run ดูครับ นะครับเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ print name s ตรงนี้นะครับ เป็นดอกดาวขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมขออนุญาตขึ้นไปให้ดูตัวนี้ครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะอ่านตรงนี้นะครับ ครับโอเคครับ เป็นดอกดาวตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมสั่งดุนๆอย่างนี้เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมสั่งนะครับ อย่างนี้นะครับ และมีพารามิเตอร์เป็น true นะครับ เรียงจากมากไปหาน้อยน้อยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวตัวเมื่อสักครู่นะครับจะทำงานได้เหมือนกันเลยเดี๋ยวจะ ก็คล้ายๆกับเจ้า list นะครับ ทำงานเหมือน list เหมือนเหมือน sort เลยครับ แล้วก็ นี่แม่ true กับ false เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ทำงานเหมือนกันเลยครับ ก็ default ก็เป็น false เหมือนกันด้วยนะ default ถ้าเกิดว่าไม่ส่งอะไรเลย default ถ้าเป็นไม่ส่งอะไรเลย ก็เท่ากับ sort sort ธรรมดา sort ธรรมดาก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือถ้าเราไม่ส่งอะไรเลย ก็เท่ากับ ก็เท่ากับ sort ธรรมดานะฮะ ก็ตัวนี้เราไม่ส่งอะไรเข้าไปเนี่ย sort ธรรมดาก็ไม่ต้องส่ง reserve ให้เป็น true เข้าไป ก็คือ ก็เป็น false โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้เรามีคำว่า reverse list ทีนึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็คงต้อง pause ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดกันต่อนะครับในเรื่องของการสร้างนะครับ เอ่อ list ขึ้นมานะครับ จากการใช้เอ่อ slicing นะครับ แต่ว่านะครับเป็นการต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ จากคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ครับ ก็คือเราทำเอ่อ list ด้วยการใช้คำสั่ง sort ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ เราก็มีการเอ่อ เดี๋ยวเราไล่ให้ดูนะครับ เรามีการใช้คำสั่ง sort นะครับ แล้วเราก็มีการทำ reverse นะครับ ของ list นะครับ แล้วเราก็ มาดู sorted นะครับ ซึ่งการ sorted ก็ทำเหมือนกับการ sort ใน list นะครับ ทีนี้นะครับเราก็อยากจะทำเองขึ้นมามั่งนะครับ ก็เลยอยากมีความอยากทำเองขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ เลยให้เพื่อนๆทบทวนของเก่าไปด้วยเลยนะครับ ว่าผมมีเอ่อ list อยู่ list list หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับของเก่านะครับ เราจำกันได้ไหมครับ sliding เราทำยังไงครับ sliding ก็คือการตัด ข้อมูลขึ้นมาสร้างเป็น list list ใหม่นะครับ ข้อมูลเก่ายังคงเดิมถูกต้องไหมครับ วิธีการตัดเราก็บอกว่า start stop นะครับ แต่ที่ผมเพิ่มให้ตรงนี้อีกอันนะครับ ผมเพิ่ม step ให้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเอา step เท่าไหร่คือตัวสุดท้ายเนี่ยครับ เพราะงั้นนะครับ อันนี้คือโค้ดเก่าบรรทัดเก่านะครับ เก็บไว้ให้ดูนะครับ ว่าก่อนเราทำกันยังไงนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อบรรทัดตรงณปัจจุบันนี้ครับ ผมก็จะตัดตัดนะครับ ตัด step ทีละลบหนึ่งนะครับ หมายความว่าไงครับหมายความว่าผมจะเอาทั้งหมดถูกต้องไหมครับ start ผมไม่บอกใช่ไหมฮะจำกันได้อยู่ไหมครับ start ผมไม่บอกนะครับ stop ผมไม่บอกก็คือเราไม่ได้บอกว่าจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนก็คือเอามาทั้งหมดถูกต้องไหมครับ จากนั้นนะครับ ผมเอา step ลบหนึ่งหมายความว่าย้ายจากขวามาซ้าย คือถ้าเกิดว่าจากจาก list ความรู้เก่านะครับ จาก list เรา เรารับจากขวามาซ้ายก็ได้ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ยังอยู่กันนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไปทบทวนนะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ฟังนะครับ โอเคนะครับผมผมลอง run นะครับ ผมรับจากขวามาซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเราอ่าน ยังอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเราอ่านเราอ่านยังไงครับ เราก็อ่านอย่างนี้ครับ เหมือนกันนะปึ๊บปึ๊บอ่ะ งงใช่ไหมครับอ่ะผมทำให้ดีดูดีกว่าเดี๋ยวคุณจะงงกันใหญ่นะว่า ผมว่าบางท่านก็อาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าครับ โอเค ผมปริ้นนะครับ ผมปริ้น ซี เอช นะครับ ผมทำยังไงครับ print list ตัวที่ index ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ผมปริ้นอย่างนี้ก็ได้ถูกต้องไหมครับ แต่จริงๆแล้วผมจะเอาอย่างนี้มามามาบวกกันเลยก็ได้ถูกต้องไหมครับอ่ะถ้าผมผมจะเอา ผมจะเอาอย่างนี้มาบวกกันเลยก็ได้ถูกต้องไหมครับ ผมก็ผมก็มึนไปอย่างเงี้ยฮะ ถูกต้องไหมครับ สมมตินะครับ ผมแค่สมมติให้ดูนะครับ ค่าเท่ากันนะครับ ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมครับผมก็เรียงจาก เรียงจากน้อยไปหามากนะฮะเหมือนกับข้างบนเลยถูกต้องไหมฮะ แต่อันนี้ผมย่นผมย่นนะฮะผมใช้ ความสามารถของตัวมันเองนะครับ คือเขามี start stop อยู่แล้วใช่ไหมเขามีผมเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือ step step ลบไปทีละหนึ่ง ค่อยๆถอยหลังกลับมา อันนี้ความรู้เก่านะครับ ผมจะไม่ได้ไปความรู้ใหม่เลยนะครับ นี่เป็นความรู้เก่าแล้วก็ผสมเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผม step ลบหนึ่งใช่ไหมครับ start stop ไม่เอาไม่บอกก็คือเอาทั้ง list นะฮะมาปุ๊บก็ได้เลยได้อันนี้มาแต่สมมุตินะครับสมมุติ ถ้าเกิดว่าผมบอกลบสองครับ มันจะทำยังไงครับ คำตอบมันคืออะไรครับมันก็คือ ผมบอกว่าผมไม่เอา start ไม่เอา stop ใช่ไหมไม่เอา start ไม่เอาไม่ไม่เอา start ไม่บอก start ไม่บอก stop งั้นเริ่มตั้งแต่ ตัวที่หนึ่งนะฮะก็ดูดออกมาเลยปุ๊บนะครับแล้วก็รับนับไปอย่างเงี้ยครับ ลบหนึ่ง ลบสองดูดออกมา ลบหนึ่ง ลบสองดูดออกมา ลบหนึ่ง ลบสองดูดออกมานะแต่ถ้าเกิดผมบอก start นะครับผมบอก start อ่ะลบสองลบสอง นะ ลบ start ลบสองเห็นไหมฮะ ลบหนึ่ง ลบสอง ใช่ไหมฮะ ลบหนึ่ง ลบสองใช่ไหมฮะ ลบหนึ่ง ลบสอง นะ เหมือนกันเลยครับแต่เมื่อกี้ตรงนี้ผมไม่ได้บอกสตาร์ทมันก็เลยดึงตัวแรกนะฮะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้บอกมันดึงตัวแรกมาแล้วก็ดึงทีละลบสองออกมาถูกต้องไหมครับยังอยู่นะครับอ่ะ ยังอยู่นะครับผมก๊อปให้ดูไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหายฮะ อ่ะ อันนี้คือผมจะทำ แบบอันนี้โอเค ผมเอาแบบลบ ลบสองสตาร์ทลบสองอ่ะ ผมสตาร์ทลบสอง นะ G E โอเค ผมไม่บอกสตาร์ทอ่ะ ไม่บอกสตาร์ทอ่ะ อ่ะพอไม่บอกสตาร์ทปุ๊บนะ พอไม่บอกสตาร์ทปุ๊บ ตัวแรกจะถูกดูดออกมาเพราะว่ามันเริ่มที่จุดทั้งหมดจุดทั้งหมดสตาร์ทที่เริ่มที่จุดทั้งหมดก็คือดึงตัวแรกออกมาด้วยถูกต้องไหมฮะแล้วก็ ลบหนึ่ง ลบสอง ดูดออกมานะ เห็นไหมฮะค่าไม่เท่ากันนะฮะ ลบหนึ่ง ตรงไหนแล้วเนี่ยศูนย์ จะดึงออกมาลบหนึ่งลบสองดึงออกมานะฮะ ลบหนึ่งลบสองดึงออกมาแต่ถ้าเกิดว่าไม่บอกจุดเริ่มต้นนะไม่บอกจุดเริ่มต้น อันนี้ก็บอกจุดเริ่มต้นใช่ไหม ถ้าบอกจุดเริ่มต้นจะถ้าเป็นอย่างนี้ได้โค้ดนี้ เก็บไว้ให้ด้วยอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่บอกได้โค้ดปัจจุบันอ่ะ ไม่บอกโค้ดไม่บอกตัวหน้าได้โค้ดนี้ถ้าไม่ถ้าบอกโค้ดตัวนี้ได้ตัวนี้เห็นไหมฮะค่าไม่เท่ากันนะครับบอกโค้ดว่าเริ่มต้นที่สอง ลบหนึ่งลบสองดูดออกมาเห็นไหม ค่าไม่เท่ากันนะงั้นดูให้ดีครับจุดเริ่มต้นมีผลนะฮะ โอเคนะครับ ก็ไปลองทบทวนดูนะครับ อันนี้เราเริ่มจะผสม mix เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มมึนนะครับทำให้เพื่อนๆสับขาหลอกเพื่อนๆกันแล้วนะครับ โอเคนะครับงั้นก็ขอ pause แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ
ก็สำหรับบทนี้นะครับ เราก็ได้เรียนความรู้ไปครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือฟังก์ชัน sort นะครับ ฟังก์ชัน sort นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับ ไม่ได้ส่งค่าอะไรเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าเราส่งเข้าไปเป็น reverse เท่ากับ false นะครับ เขาก็จะเรียงค่านะครับจากน้อยนั่นนะครับ ไปหามากนะครับ แต่นะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งค่านะครับในฟังก์ชัน sort นะครับ เราส่งค่า reserve เท่ากับ true ไปนะครับ เขาก็จะเรียงค่าจากมากนะครับ ไปหาน้อยนะครับผม ต่อไปนะครับฟังก์ชัน sorted นะครับ หรือฟังก์ชัน sorted นะครับ ที่ส่ง parameter reverse นะครับ เป็น false ไปนะครับ จะให้ผลเหมือนกันนะครับ ก็คือเรียงค่าจากน้อยไปหามากนะครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชัน sorted นะครับ ที่ส่ง parameter reverse เป็น true นะครับ ก็จะเรียงค่าจากมากนะครับ ไปหาน้อยนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นฟังก์ชัน reverse นะครับ ซึ่งเป็น method ใน list นะครับ เจ้าฟังก์ชัน reverse นะครับเขาก็จะทำการเรียงข้อมูลนะครับ จากท้าย list นะครับ มายังต้น list นะครับ ฟังก์ชัน reverse เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ได้สนใจค่านะครับใน list นะครับว่าเป็นค่ามากหรือค่าน้อยครับ เขาจะเรียงจากท้าย list เท่านั้นนะครับ มาต้น list นะครับผม และสุดท้ายนะครับก็เป็นการนะครับประยุกต์ใช้นะครับฟังก์ชัน slicing นะครับ เพื่อทำการ create list ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่นะครับมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่านะครับ เเราจะเรียงข้อมูลนะครับจากท้าย list นะครับมายังต้น list เลยนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับ การทำแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับการทำ ฟังก์ชัน reverse นะครับ ก็เราก็มาประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นถึง ความสามารถของ เจ้าฟังก์ชัน slicing นะครับ ว่าสามารถทำการตัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดขึ้นมาทีละลบหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นการตัดทีละสองตัวนะครับ เพื่อทำการ create list นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้ เรียนรู้นะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้ในภายภาคหน้าด้วยนะครับ ผมก็ คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ